นกก็ฮ้องสวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้ขยะ เขาสิมาเก็บขยะนะ ไป ย่าสิเอาขยะไปทิ้ง โอ้ย เป็นทาง ตัวทากมันตัวใหญ่แท้หมา มึงเนี่ย ตัวทากเนี่ย ตาย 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 ฝนตกกันแล้ว มันไต่ออกมาได้ไหม ตัวทากมันเป็นตาย้านแท้พี่น้อง โอ้ย ตาย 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 พุ้นน่ะ ตัวบักใหญ่ ซื้อตัวปีกมีหลายอย่าง เออ ฝนตกแล้วจ้ะ สิไปเฮ็ดงานซั่นเด้ เตรียมตัวสิไปเฮ็ดงานผับ รีวิวผักพร้อมบัดนี้ ผักล็อกเก็ตพิรดาแม่ ฝนตกใส่มันงามแล้วล่ะ แม่ล็อกเก็ต อีหยังมากินมันอีกนี่ โอ้ยเนาะ ได้กินบ่น้าข่อยนะ ให้มันโตทากมันมากิน ไปไป ไปทำงานมันสิสายฉันเพิ่นจ้า ลาเวนดาก็มาแล้วนั่นน่ะ งาม ดอกคอสมอสสีขาวงามจังเลยจ้ะ นี่ ปลิวแว่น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 กับลมจ้า สีสวยจัง
สีชมพูแก่ก็งามเนาะค่ะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งสถานที่ทำงานจ้า สิมาทำงานรับจ้างเพิ่นขายอาหารค่ะ ซุ้มเบียร์เขาสวยงามเลยจ้ะ มื้อนี้มาเบิ่งสถานที่ทำงานจ้า มื้ออื่นจั่งสิมาเฮ็ดงานว่าซั่น
สวัสดีค่ะ มาทำงานกับน้อง มาทำงานนะ มื้ออื่นสิมาทำงานเนี่ย
มาเบิ่ง
มาสมัครงาน เออ มาเบิ่งลาดเลา
มื้ออื่นสิมาทำงาน มานั่งอยู่ในซุ้มเบียร์เพิ่น ซุ้มเบียร์เพิ่นก็น่านั่งน่านั่งเนาะจ้ะ
มีแต่ตีนผัว
ถ่ายรูปบ่มีตีนกาว่าซั่น มีแต่ตีนกัว เห็นรูปเจ้าของแล้วน่ากลัวว่าซั่น
จัน ออกมาถ่ายรูปแม่ ออกมายืนอยู่นี่ เอา วันที่นี่ออกมาถ่ายรูป เออ กลางคืนนี่งามเด้นี่ แสงสีเห็นบ่ สวัสดีค่ะแม่
อันนี้หม่องเพิ่นนั่งกินเหล้ากินเบียร์หั้นนะ ผับเพิ่นใหญ่ใหญ่ ผับสวอนเนาะจ้ะ พุ้นน่ะ ที่นี่ล่ะ เขาก็ย้ายครัวออกมานี่ล่ะ ข้างนอกหั้นนะ เพราะว่าตรงข้างหน้านั่นก็เป็นผับแม่นบ่ ตึกสีขาวนั่น บ่อยากถ่ายรูปของรถที่แล่นผ่านหว่างหนึ่งหั้นนะ นี่ก็ทางเข้ามาจอดอยู่ในคาร์พาร์คเพิ่นนะ ผับใหญ่มากจ้ะเพื่อน เดี๋ยวมื้ออื่นสิถ่ายรูปให้เบิ่งอีกเด้อจ้า สวัสดีจ้า